สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สอง ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูอีกแล้วนะคะ ในคาบวิชาดนตรีเนาะคาบนี้นะคะก็อาจจะเป็นคาบสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะคะ ที่เราจะได้ได้เรียนกันนะคะ ถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะคราวนี้ค่ะเรามาเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันในเรื่องเพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองของทั้งสี่ภาคนะคะ โดยวันนี้นะคะครูจะพามาทำความรู้จักกับเพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือที่เราเรียกกันว่าภาคอีสานนั่นเองค่ะ บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยจะมีการเน้นจังหวะแล้วก็ทำนองให้เกิดความสนุกสนานนะคะเพลิดเพลินเนาะแล้วก็เกิดความพร้อมเพรียงกันในการบรรเลงด้วยค่ะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูลักษณะของเสียงร้องในบทเพลงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ลักษณะของเสียงร้องในบทเพลงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพลงแรกนะคะ นั่นก็คือเพลงโคราชนั่นเอง โดยเพลงโคราชเนี่ยค่ะเป็นบทเพลงของกลุ่มวัฒนธรรมโคราชนะคะ โดยที่จะใช้ร้องเกี้ยวพาราสีระหว่างชายกับหญิงนั่นเองค่ะ เกี้ยวพาราสีก็คือการจีบกันนั่นเองนะคะ แต่เป็นคำยุคสมัยโบราณโบราณเนาะ เพลงโคราชนะคะก็จะใช้เกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายกับหญิง หรือว่าใช้จีบกันระหว่างชายกับหญิงนั่นเอง เพลงที่สองนะคะนั่นก็คือเพลงหมอลำเนาะ เพลงหมอลำเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นการร้องแก้กันนะคะ เป็นการแบบร้องเล่าเรื่องต่างๆนะคะ โดยบางลักษณะเนี่ยจะเป็นการเอานิทานเนี่ยมาร้องซะมากกว่าค่ะ เพลงสองเพลงนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ เพลงแรกเพลงโคราชเนี่ยก็จะเป็นการใช้เพลงเนี่ยจีบผู้หญิงนะคะ ระหว่างชายกับหญิงนะคะ เป็นการจีบกันนะคะ ส่วนเพลงหมอลำเนี่ยจะเป็นการร้องเล่าเรื่องต่างๆนั่นเองค่ะ ความแตกต่างมันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ต่อมาค่ะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานกันค่ะ เรามาดูที่มุมซ้ายกันก่อนนะคะ มุมซ้ายสุดเลยนะคะ เขาจะเรียกเครื่องดนตรีชนิดนี้ว่าพิณนะคะ โดยพิณเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายนะคะ ลักษณะคล้ายกีตาร์นะคะ บรรเลงด้วยการดีดนั่นเอง ส่วนเครื่องดนตรีชนิดที่สองนะคะ ตรงกลางเลยนะคะ เราจะเรียกเครื่องดนตรีชนิดนี้ว่าแคนค่ะ โดยแคนเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของทางภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะคะ โดยเสียงของแคนเนี่ยมีหลายรูปแบบแล้วก็ให้จังหวะซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะมากๆเลยค่ะ โดยถ้าเรานึกถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือถ้านึกถึงภาคอีสานแล้วเนี่ยเราจะไม่นึกถึงแคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เครื่องสุดท้ายนะคะ เครื่องดนตรีชนิดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือโปงลางนั่นเองค่ะ โดยโปงลางเนี่ยค่ะ มีลักษณะการบรรเลงเนี่ยคล้ายๆกับระนาดเอกนะคะ มีเสียงแหลมสูงไพเราะมากๆค่ะ ต่อมาได้พัฒนาเพิ่มลูกโปงลางเนี่ยให้มีเสียงทุ้มและนุ่มนวลขึ้นนะคะ และนี่ก็เป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองนะคะ ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนั่นเองค่ะ โดยวันนี้เนาะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของเสียงร้องในบทเพลงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเนื้อหาที่เราเรียนวันนี้เป็นยังไงนะคะ ก็คือบทเพลงและดนตรีพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีการเน้นจังหวะแล้วก็ทำนองให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็พร้อมเพรียงกัน โดยลักษณะของเสียงร้องในบทเพลงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะมีสองเพลงนั่นเองที่ครูสอนไปนะคะ นั่นก็คือเพลงโคราชแล้วก็เพลงหมอลำเนาะ เพลงโคราชเนี่ยค่ะจะเป็นเพลงที่ใช้เกี่ยวกับการจีบกันระหว่างชายหญิงนะคะ ส่วนเพลงหมอลำเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องต่างๆนั่นเอง เช่นพวกนิทานอะไรประมาณนี้ค่ะ ลักษณะของเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็จะมีที่ครูยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะ ก็จะมีอยู่สามเครื่องเนาะ ก็คือพิณ แคน แล้วก็โปงลางนั่นเอง โดยเครื่องแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการเล่นที่แตกต่างกันนะคะ ต่อมาเป็นการบ้านนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยเนาะ เป็นการบ้านง่ายๆเลยนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยเลือกเครื่องดนตรีของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือทางภาคอีสานเนี่ยที่นักเรียนชอบนะคะ มาหนึ่งชนิด แล้วก็วาดรูประบายสีให้สวยงามส่งครูเหมือนเดิมค่ะ ที่สำคัญก็อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่ครูสั่งมาได้จะดีมากๆเลยค่ะ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ